กลุ่มอีซูซุในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และคุณกุศลโชติรัตน์ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาสิ่งที่ดีให้สังคม และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในโครงการอีซูซุให้น้ำ...เพื่อชีวิตต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 แห่งที่ 43 ให้แก่โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของนักเรียนและครูในโรงเรียน รวมถึงคนในชุมชน ตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจหรือวิถีอีซูซุนั่นคือผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ดิฉันนะคะอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะวันนี้อยากจะขอสอบถามท่านประธานนะคะว่าเหตุใดนะคะทางกลุ่มอีซูซุจึงเลือกโรงเรียนนะคะอนุบาลศรีบรรพตค่ะเป็นโรงเรียนที่ 43 ของโครงการอีซูซุให้น้ำ...เพื่อชีวิตค่ะ
ですね、この学校はですね、水がですね、汚染されているだけではなくて、学校以外でもですね、この周辺のですね、307世帯の方たちがですね、水の問題に直面しておりまして、これを解決することによって生活の質が向上するということで、今回そのイスズギブズウォーターライフのプロジェクトの場所にいすゞグループとして選ばせていただきました。
ค่ะโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีปัญหาขาดแคลนน้ำนะคะอย่างรุนแรงค่ะแล้วก็ต้องแบ่งปริมาณน้ำบางส่วนนะคะให้กับชุมชนที่ใกล้เคียงนะคะกว่า 307 หลังคาเรือนค่ะซึ่งส่งผลกระทบด้านลบนะคะให้กับชุมชนนะคะตอนนี้ค่ะอีซูซุก็เลยร่วมกับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่เราเลือกโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตนะคะเป็นโครงการที่ 43 ของเราในโครงการอีซูซุให้น้ำ...เพื่อชีวิตค่ะ